เห็นบ้องปักทุเรียน ทุเรียนต้องอยู่ข้างหน้าแน่ๆเลย มาน้อย โอ้ ป้าพันกิโลอีนะ ฮะ
สั่งมา
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ไม่ยอม
<laughs> กินวันละกี่ซอง
ครั้งละสอง
โอ้ กินสี่เลย
ไม่ต้องลงนะอาย
กินสี่
สภาพไม่น่าลง
กินสี่กินสี่เท่าอันนี้ก็กินสี่ซอง
ก็สี่ไงเวลาละสองซองครั้งละสองซอง
อ๋อ ค่ะ
ตัวจริงสวยนะเนี่ย
โอ้ยขอบคุณค่ะ
แต่แล้วราคาให้อะไรบ้าง
เอามะม่วงไหมลูก เอามะม่วงไหม
เอาเลยค่ะหวานหวานหวาน
หวานเอานี่ป่ะ เอาหยิบเอา
พักแถวนี้เหรอคะ
พักอยู่ซัมเมอร์เซ็ตค่ะ อ๋อเอามะม่วงเอามะม่วงหน่อยมะ
นี่ไงส่งมาให้อยู่
โอ้ยขอบคุณค่ะ
เออแต่ไม่ต้องลงสภาพนี้ละอายเขา
โอ้ยไม่เป็นไร
เดี๋ยวเลือกให้เดี๋ยวเลือกให้มา
เลือกให้ ไม่เป็นหรอกเมื่อก่อนก็เหมือนกันนั่นแหละไม่เป็นไรหรอกเรา two three
This one.
No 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 อันนั้นน่ะ
อันนี้หวานนะ
Yellow.
เออ
เดี๋ยวเลือกให้
โอ้อันนี้ก็น่ากินน่ะ เอานี่สองลูกหน่อยป่ะป้า
ค่ะค่ะเดี๋ยวลดราคาให้
น้องนาอันนี้หนูชอบ you like it
ไม่น่าเชื่อได้เจอตัวจริง
พามานั่งรถเมล์
ตัวจริงสวยสวยกว่าในนั้นอีก
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ขาวกว่าสวยกว่าสาวกว่า มาค่ะมาค่ะลดราคาให้ มังคุดล่ะ โลนึงแล้วเนื้อดี
พี่แกกินโกโก้อยู่บอกให้แกบอกพี่แกกินโกโก้อยู่ทานไปทุกวันเลยทานไปทุกวัน
กินแล้วเหรอ ทุกวันค่ะทุกวัน นี่ลองชิมดู
เอามังคุด1 โลเนาะเอามังคุด1 โลค่ะ
ค่ะค่ะ โอ้ ดีใจยังเลยได้เจอ อันนี้ค่ะ เมื่อกี้เขาส่งมาไง กำลังดูไงโทรศัพท์พอดีเงยหน้ามาเจอเลย
ทานจะทานโกโก้วันละ4 ซองเหมือนแอนเดียสเลย
สี่
<laughs> นี่พี่ผู้
ครั้งละสอง
ครั้งละซอง
ครั้งละสอง
กินแบบนี้ก็ได้ค่ะกินสมมติเรากิน
แล้วก็ไอ้นั่นอีกไอ้เอสเนี่ย
เอทเน่เอทเน่โอ้ย
กินเหมือนเดิมนะแต่รู้สึกว่าน้ำหนักมันลง
อืมเอาทานไปยาวๆพี่เอาไปยาวๆนานๆไปได้เลย
ก็ยังบอกกับลูกสาวอยู่เลยลูกสาวดู
ใช่ค่ะ
ให้ลูกสาวกินลูกสาวเขาบอกว่าเขาทำงาน
อ๋อ
เขาอยู่ในที่เภสัชทหารไง
อ๋อค่ะ
พอไหมครับมาคุณโลนึงเนาะ เอา200พอลดให้ทั้งหมด
ค่ะ โอ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอถ่ายรูปหน่อย
ได้ค่ะได้ค่ะ
ได้เห็นไหม ไม่ธรรมดาที่ไหนอ่ะ
หนูก็ว่าอยู่เมื่อกี้หนูเห็นหนูว่าเหมือนแฟนยายนีเลย
ไอ้พี่น้ำกำลังดูโทรศัพท์อยู่ไงพอกินพอร้านน้ำหันมาเจอพอดี
ที่ ป๊าป๊า
มีแต่คนรู้จักกันเนี่ย
แฟนคลับให้มังคุด ให้2 โลเลยค่ะ
ไม่ได้ดูอะเพิ่งได้ยินเสียงอะ หันมาอ้าวแต่
แฟนคลับกินโกโก้ยายนีด้วยนะ
เดือนกว่าลดไป8 กิโลแล้วอะเดือนกว่า2 เดือนน่ะ แต่ว่าเราเหมือนกับว่าเหมือนเดิมแต่พอไปชั่งมันลดลง เหมือนกับว่าเราตัวเท่าเดิมนะแต่ว่าไปชั่งแล้วลดลงให้2 โลนะคิด100
ทานไปเรื่อยๆนะคะ
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวครั้งถ้าหนูเดินผ่านมาถ้าไม่หนูนาเดินผ่านมาไม่หนูนาจะเอาตัวเอสเน่มาฝากมันจะเหงื่อออกเป็นเม็ดดีมากเอสเน่
ก็ กินอยู่เอ็นเนี่ยกินอยู่
ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
วันละเม็ด สั่งอยู่
ค่ะ โอเคค่ะ รถเมล์ เขาจะเห็นรถเมล์ <laughs> ขอบคุณพี่เขาก่อนเร็วอันนี้ผลไม้เราไหมไม่ใช่
ได้แล้ว
เอาได้แล้วบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ ไปทีนี้พาสาวน้อยไปขึ้นรถเมล์ก่อนนะคะ24 บาท Do you have 24 อ่ะอันนี้แบงค์เท่าไหร่
Mycket är det där då? Va? Fem. Okej, aldrig.
50
Hur går man av då?
ยูจะหักให้ติ๊บพี่เขาก็ได้มัน3 คน 8 3เท่าไหร่คะ
Stänger av så här direkt.
8 3 24 4 คนก็ได้ก็4 คน 8 4 3 2ให้50 คนเลย4 คนกับพี่นี่จ่ายตังค์ทั้งหมดเลยบอกว่า4 คนค่ะเท่าไหร่หนูถามนะ4 คนเท่าไหร่คะ
Inte bara stopp.
จ่ายให้คุณลุงเขาด้วยนะ
ขอบคุณครับ
จ่ายให้คุณลุงเขาด้วย ค่ะหนู
Only this street have old bus stop.
ถ้าหนูถามพี่เขาใช่ไหมว่าเท่าไหร่คะ หนูก็บอกว่ามาเขาจะถามว่ามากี่คนหนูก็ว่า4 คนค่ะโอเค
Vinner eller?
เอา same สวีเดนไหม
Ja.
เหงื่อออกเลย
Starta inte.
บัวให้ป๊าป๊ากินดู เอาไว้ตรงเลยเดี๋ยวกินเอง โอ้เหมือนอบอันนี้เลยอะดีมากเหงื่อออกดีมาก ใช่ไหม
ไม่รู้ก็ออก
ของแม่ออกมากเพราะว่ามาม่ากินตัวเอสนี่
แต่นัวออกแล้ว
ตัวเอสนี่ดีมาก